สวัสดีเราชื่อว่าอีสเตอร์นะ ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งเราจะได้แต่งกับกระต่ายด้วยอะเรื่องราวของเรามันเริ่มต้นจากเราชอบเข้ามาที่สวนแห่งนี้ เพื่อที่จะดูแลสวนดอกไม้ของเราฮึบและนั่นคือเพื่อนสนิทของเราเองอีสเตอร์ทำอะไรอยู่ปอนยกว่าจะชวนไปเล่นที่บ้านน่ะช่วงนี้ก็ใกล้วันอีสเตอร์แล้วด้วย ดีเลยดีเลยอีสเตอร์ก็อยากจะไปเก็บไข่นะ วันนี้ก็จะชวนไปเก็บไข่แล้วก็ไปบ้านของปอนโยด้วยอะนะปอนโยดีใจมากเลยนะที่อีสเตอร์น่ะชอบดอกไม้เหมือนกันดอกลาเวนเดอร์ของเราเนี่ยเติบโตแล้วนะสวยจังเลยแน่นอนว่าพวกเราเนี่ยมีความชอบเหมือนกันอ๋อลืมบอกไปเลยนะอะไรหรอคือที่บ้านของเราปอนโยกับป๊อปโกะเลี้ยงหมาด้วยนะ
แน่ นะ
นี่เธอเอาหมามาเลี้ยงงั้นหรอพาไปดูหน่อยสิแล้ววันนั้นเดฉันก็ได้มาที่บ้านของปอนโยรู้ไหมว่าคุณพ่อฉันไม่ห่วงแล้วนะ ตอนนี้ฉันกับแฟนก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วนะอีสเตอร์โอ้ดีใจจังเลยว้าวนี่เธอเลี้ยงหนูด้วยหรออยากจะเลี้ยงบ้างจังแต่แม่ฉันไม่ให้เข้าบ้านน่ะฉันรู้ว่าเธอน่ะชอบกระต่ายมากๆนะอีสเตอร์สักวันแม่ของเธอก็คงยอมให้เลี้ยงแหละ
หนักจังเลย
และนั่นไงล่ะแฟนของปอนโยแฟนของฉันน่ารักไหมล่ะนี่เธอจะอวดลูกหมาหรืออวดแฟนกันแน่เนี่ย
ที่รักพาเพื่อนมางั้นเหรอ
สวัสดีนะคะป๊อปโกะเป็นเพื่อนกับปอนโยเองเธอเลี้ยงลูกหมาคุณพ่อไม่ว่างั้นเหรอฉาจังเลยนะ
แล้ว นี่ อิด
อ้าวอีสเตอร์ก็หาสัตว์มาเลี้ยงสิไหนบอกว่าชอบกระต่ายไง
ใช่ฉันเคยเล่าให้ฟังว่าอีสเตอร์ชอบกระต่ายมากอะ
แต่กระต่ายก็คงไม่น่ารักเท่าน้องหรอกนะปอนโย
คิดเหมือนกันเลยป๊อปโกอิจฉาเพื่อนจังเลยนะมีแฟนให้อ้อนด้วยอ่ะนี่ไปเก็บไข่อีสเตอร์กันดีกว่านะขอตัวแล้วกันที่รักเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะจะพาอีสเตอร์ไปเก็บไข่นะในวันอีสเตอร์และแล้วหลังจากวันนั้นพวกเราก็ไปเก็บไข่และก็สนุกสนานมากๆระวังนะอีสเตอร์เธอก็ระวังเหมือนกันนั่นแหละเก็บได้แล้วหนึ่งลูกว้าวเอาล่ะเราจะตามหาให้ทั่วเมืองเลยนะ
โอ้
<laughs> นั่นสิช่วงวันอีสเตอร์พวกเรามีความสุขกันมากเราตะเวนหาเก็บไข่จนเหนื่อยแล้วว่าข้าวงั้นเหรอรอแป๊บหนึ่งนะได้แล้วหนึ่งลูกดูเหมือนว่าวันนั้นจะมีกระต่ายตัวหนึ่งหลงออกมาจากบ้านใครก็ไม่รู้มันกระโดดไปหย่องหย่องไปเรื่อยๆกระต่ายไข่เนี่ยท่าทางเจ้ากระต่ายตัวนั้นจะโชคร้ายหน่อยนะเพราะว่าคุณป้าคนนั้นใจร้ายมากๆ
ใน หิว ดู
นี่แกมายืนตันทางคนอื่นทำไมเนี่ยฮะมาทำให้ลูกของฉันตื่นนะหน่อยแกเนี่ยต้องโดนแส้ฟาดแล้วแหละไอ้เจ้ากระต่ายตัวนี้ ลูกฉันตื่นแล้วเนี่ย
เฮ้ยน่าสงสารจังเลยนะเจ้ากระต่ายคงงงงวยแล้วป้าคนนั้นก็หายตัวไป
เดี๋ยวฉันไปเอาแส้มาเลยหนูรอนี่นะลูกนะ
ตอนนั้นเจ้ากระต่ายตกใจมากๆก็เลยเข็นรถเข็นเด็กไปส่วนคุณป้าคนนั้นพอมาถึงก็โวยวายทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนผิดแท้ๆปล่อยลูกไว้กับคนอื่นนะเอ้ยกระต่ายนะ
เฮ้ยมันเอาลูกฉันไปไหนเนี่ย
ตอนนั้นพวกเราก็มาเห็นเข้าดูเหมือนว่าเธอจะต้องการความช่วยเหลือนะนั่นน่ะเราเข้าไปช่วยเหลือเธอดีไหมพวกเราไม่รู้เรื่องอะไรก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปถามคุณป้ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
เฮ้ยก็ลูกของฉันน่ะโดนเจ้ากระต่ายขโมยไปยังไงล่ะตอนนี้นะฉันหาลูกฉันไม่เจอถ้าฉันเจอเจ้ากระต่ายตัวนั้นฉันจะฟาดให้
ก็ดูเหมือนว่าคุณป้าจะหัวร้อนมากๆฉันก็เลยบอกว่าคุณป้าใจเย็นๆก่อนนะคุณป้าไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวพวกเราจะตามหาให้นั่งรอตรงนี้นะ
เอ๊ะจริงเหรอ
โอ้ยน่าสงสารจังเลยนะทำไมกระต่ายถึงใจร้ายจังเลยอะเป็นไปไม่ได้ก่อนหน้านี้เธอต้องทำอะไรมาก่อนแน่ๆเจ้ากระต่ายถึงขโมยไปฉันว่าต้องมีเรื่องเข้าใจผิดแน่นอนพวกเรารีบไปตามหากันดีกว่านะเสียงเด็กนั่นไงล่ะเฮ้ยในที่สุดพวกเราก็เห็นเด็กน้อยแล้วเหมือนว่าเจ้ากระต่ายจะขี้ตกใจมากๆเอ๊ะ น่ารักจังเลยมันออกมาแล้วอะแกอยากให้ฉันอุ้มงั้นเหรอเฮ้ยเด็กปลอดภัยสินะงั้นก็พาเด็กไปคืนคุณแม่เขาเถอะเจ้ากระต่ายตัวนี้ฉันจะโอบอุ้มไว้เองปลอดภัยทั้งสองคนแล้วนะกลับกันเถอะจากนั้นฉันก็พาเด็กน้อยกลับไปแล้วก็คิดว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้ยลูกของฉันครอก
ดูเหมือนว่าคุณป้าท่านนั้นกำลังจะนอนอยู่นะ ว่าฉันเอาลูกมาคืนคุณแล้วค่ะ
ลูกฉันเหรอ
ไม่ต้องห่วงนะคะลูกคุณปลอดภัย
ลูกฉันปลอดภัยงั้นเหรอเจ้ากระต่ายตัวนี้มันต้องโดนตีสักครั้ง
คุณ
หน่อย
อย่านะ
นี่แน่
ไม่ได้นะคะถึงเขาจะเป็นแค่สัตว์แต่ว่าเขาก็มีหัวใจนี่มันเกิดเรื่องเข้าใจผิดแน่ๆไปดีกว่าฉันไม่สนใจคุณป้าคนนี้แล้ว
โอ้ลูกของแม่หน่อยเจ้ากระต่ายตัวนั้นอย่าให้ฉันเจอหน้าแกอีกนะฉันจะจำหน้าแม่หนูคนนั้นไว้ด้วยหน่อย
โอ้ยรอดตายแล้วนะเจ้ากระต่ายแล้วเธอจะทำยังไงกับเจ้ากระต่ายตัวนี้ล่ะท่าทางมันจะหนีออกมานะฉันก็คงคิดว่าฉันจะแอบคุณแม่เลี้ยงแล้วก็จะไม่พาเข้าบ้านดีกว่านะฉันรับไม่ได้กับเหตุการณ์วันนี้ฉันสงสารเจ้ากระต่ายมากๆเอาเป็นว่าคืนนี้เธอก็นอนที่นี่แหละนะเธอกลับบ้านไปคุณแม่ก็ไม่ให้เลี้ยงอยู่ดีเดี๋ยวฉันจะพยายามหาบ้านให้เจ้ากระต่ายเองกลับก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายเอาล่ะฉันตัดสินใจว่าจะเลี้ยงเจ้ากระต่ายตัวนี้แล้วทำตัวดีๆล่ะเข้าใจหรือเปล่าเจ้าน่ารักจังเลยนะจะตั้งชื่ออะไรดีเนี่ยและค่ำคืนนั้นก็มาถึงฉันเองก็ง่วงมากๆก็เลยเผลอหลับไป
จ๋องน่ารักจังชวะขอบคุณนะดูแลฉันดีจังเลยอะน่ารักฉันจะตอบแทนเธอให้ได้เลยนะอีสเตอร์งั้นเหรอ
โอ้ยง่วงจังเลย
กลับไปดีกว่า
อะไรกันน่ะเจ้าน่ารักจังเลยเนี่ยแอบมานอนใกล้เราด้วยแอบซบอกเราด้วยแฮะน่ารักจังเลยเอ๋นะโอเอ๋หลังจากนั้นฉันก็พาเจ้ากระต่ายไปทุกที่เลยโดยเฉพาะส่วนตรงนี้ที่ฉันโปรดปรานมากที่สุดฉันก็พาเขามาเล่นด้วยทุกวันช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ฉันมีความสุขมากๆไม่รู้ว่าทำไมเจ้ากระต่ายนี้ก็คอยมองดูฉันตลอดในวันนั้นเพื่อนของฉันก็มาแล้วอ๋อนี่อีสเตอร์ฉันหาที่อยู่ให้ได้แล้วนะไปอยู่ที่แถวบ้านหลังนั้นเปล่ามีที่นอนด้วยแหละดีเลยขอบคุณนะเจ้ากระต่ายตัวนี้จะได้มีบ้านหลังเล็กๆให้อยู่สักทีถ้าคุณแม่กลับมาแต่ต่างประเทศเมื่อไหร่ฉันก็จะบอกคุณแม่ว่าขอเลี้ยงไปพักที่บ้านหลังนั้นกันก่อนนะไปกันเถอะโชคดีที่เธอจะมีบ้านแล้วแต่ว่านะดูเหมือนว่าคุณป้ากับเด็กคนนี้ยังผูกใจเจ็บอยู่เลย
ในที่สุดฉันก็ตามมาทันได้นะหน่อยเจ้ากระต่ายคนนั้นกับยายเด็กคนนั้นรู้ไหมว่าฉันเป็นคนแคสฝังหุ่นฉันน่ะจะพังพินาศให้หมดเลยตรงนี้นะวันอีสเตอร์อะไรฉันไม่สนใจหรอกที่กล้ามาทำลูกของฉันนะฉันจะสั่งสอนเองนี่แน่เอาดอกไม้มันไปทิ้งลงน้ำแบบนี้เลยอย่าให้เหลือซากนี่บอกแล้วไงว่าฉันเป็นคนแค้นเหนือ
ดูเหมือนคุณป้าคนนี้เขาจะไม่ค่อยยอมแพ้นะ
เป็นยังไงบ้างล่ะจ๊ะนี่ไงที่อยู่ใหม่มานี่แล้ว
เป็นไงเป็นไงบ้านหลังเล็กน่ารักเปล่าว่าตรงนั้นมันไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะต่อไปนี้เธอกับเจ้ากระต่ายก็มานอนที่นี่แล้วกันฉันมีเต็นท์แล้วก็มีบ้านให้ด้วยหลังจากนั้นฉันก็มาหาเจ้ากระต่ายทุกวันฉันมีความสุขมากๆต้องขอบคุณเพื่อนรักของฉันที่จัดหาสถานที่ให้ฉันมีความสุขมากเลยอะในทุกๆวันฉันก็จะเผลอหลับแบบนี้แต่แล้ว
อ๋อ เจ้านายฉันน่ารักที่สุดเลยจะไปเอาดอกไม้มาให้เธออีสเตอร์ที่น่ารักของผมดูเหมือนว่าเธอชอบดอกไม้ทุกชนิดแน่นอนเลยแล้วก็ดอกอันนี้นะผมจำได้เพราะฉะนั้นคุณอีสเตอร์ต้องชอบผมแน่ๆถ้าผมเอาดอกไม้ไปให้ผมจะตอบแทนเธอด้วยสิ่งนี้แล้วกันผมคิดว่าเธอน่ารักที่สุดอยากแต่งงานด้วยจังเลยอะ
เรา นะ อะ
เสียงอะไรนั่นน่ะ
อยากแต่งงานด้วยจังเลยอยากกลายเป็นคนจังเธอจะชอบกระต่ายแบบเราไหมนะ
เสียงใครพูดเนี่ยโอ้ยและพอฉันตื่นขึ้นมาฉันก็พบว่าโอ้ ดอกไม้เยอะจังเลยอะหรือว่าเพื่อนฉันเอามาให้นะแล้วจะเอามาให้ทำไมล่ะเป็นเจ้ากระต่ายตัวนี้เอามาให้ก็คงเป็นไปไม่ได้อะนะ
แต่ถ้า
คุณอีสเตอร์น่ารักที่สุดตัวหอมด้วย
ไปสวนกันดีกว่าเจ้ากระต่ายคงไม่ใช่หรอกแต่ว่าตอนที่ฉันมาสวนฉันต้องตกใจไข่อีสเตอร์ที่ฉันเก็บไว้ดอกไม้ทุกอย่างหายไปหมดเลยอะทำยังไงดี
คุณอีสเตอร์ร้องไห้ด้วยแฮะน่าสงสารจังเลยผมจะทำยังไงเจ็บหัวใจจังเวลาเธอร้องไห้น่ะ
โอ้ย แล้วเจ้ากระต่ายตัวนั้นก็ปลอบใจฉันหลังจากนั้นฉันก็ไปพบกับเพื่อนเพื่อนเล่าทุกอย่างให้กับคุณเพื่อนฟังฉันว่าต้องมีคนมาแกล้งฉันแน่ๆเลยอะ
หรือว่าจะเป็นคุณป้าคนนั้นนะคิดว่าเธอไม่ได้มีศัตรูกับใครที่ไหนนี่นะใช่ป้าที่รัก
ฉันก็คิดแบบนั้นนะ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยคุยกันกินข้าวก่อนทำไมคุณป้าต้องผูกใจเจ็บเจ้ากระต่ายตัวนี้ด้วยนะ
ฉันว่าเธอเนี่ยต้องมีคนมาปกป้องแล้วล่ะนะโอ้ฉันมีเพื่อนมาแนะนำดูเหมือนว่าอากิเนี่ยกำลังจะมานั่นไงอากิมาแล้ว
อ๋อหวัดดีนะอากิงั้นเหรอ
สวยจังเลยอะเฮ้ยอากิมองหน้าเพื่อนของฉันทำไมนั่นน่ะมองจ้องแบบไม่ตากระพริบเลยนะสนใจเพื่อนฉันงั้นเหรอแน่นอนก็เธอน่ารักดีนี่นะสวัสดีนะ
เขาสนใจฉันงั้นเหรอ
กระต่ายเธอน่ารักจัง
แต่อยู่ดีๆเจ้ากระต่ายตัวนี้ก็กระโดดลงแล้วก็ไปกัดเขา
อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรกัน
ฮะไม่ได้นะเจ้ากระต่ายขอตัวก่อนนะกระต่ายตัวนี้ทำตัวไม่น่ารักต่อผู้คนเลย
<laughs> ทำไมเธอน่ารักจังเลยเนี่ย
แน่สนใจเพื่อนของฉันใช่ไหมล่ะไปจีบได้นะเธอยังว่างอยู่
ใช่แล้วเธอเนี่ยรักสัตว์มากเลยนะสนใจก็รีบไปจีบซะสิเพื่อนของฉันมีแฟนเนี่ยดีจะตายไป
นะ เพื่อน
<laughs> ให้จีบงั้นเหรอฉันควรจีบดีไหมนะ
อีสเตอร์จะมีแฟนวันนี้แหละ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เจ้ากระต่ายตัวนี้ทำตัวไม่น่ารักเลยเอ้าแล้วงอนอะไรฉันเนี่ยเหมือนว่าเจ้ากระต่ายตัวนี้จะทำหน้างอนฉันตลอดเวลาเลย
โอ้ฉันต้องขอโทษนายใช่ไหมฮะ
ทำหน้าแบบไหนดีถึงจะหายงอนนะนี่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 
ชะ
นี่ทำไมอ่ะ
ทนไม่ไหวแล้วฉันจะบอกความจริงกับเธอแล้วกัน
อะไรอ่ะทำอะไรนั่นอ่ะเฮ้ย
โอ๊ย ไงอีสเตอร์
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
คือฟังฉันอธิบายก่อนนะผมน่ะเห็นเธอน่ะไปคุยกับผู้ชายคนนั้นผมไม่ชอบนี่นะคุณเป็นเจ้าของของผมแล้วคุณจะเปลี่ยนเจ้าของใหม่งั้นเหรอไม่เอาหรอกแบบนั้นผมไม่ยอม
อะไรเนี่ย
ผมชอบคุณนี่นะ
ฉันตกใจมากๆตายแล้วนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยจริงเหรอ
หรือว่าฉันฝันไปเอ๊ะหรือว่าไม่ใช่นายเป็นคนใช่ไหมบอกฉันมา
นี่
โอ้ขนาดนี้ยังไม่เชื่ออีกผมยังมีหูแล้วก็มีหางอยู่เนี่ยยังไงก็ขอบคุณที่มาช่วยผมนะ
แต่เอ๊ะ มีคนมา
แล้วตอนนั้นดูเหมือนว่าอากิจะมานะนั่นนะเอ้ย
คือว่าฉันได้ที่อยู่กับเพื่อนของเธอน่ะ <coughs> ไม่ได้อะไรเธอคือเจ้าของของผมคุณมาทำไมอีกอะผมจะมาจีบเธอนี่ครับคุณเป็นใครกันเนี่ยขอโทษนะเธอคือแฟนของผมในอนาคตนะไปกันเถอะนะอีสเตอร์
เดี๋ยวก่อนสิเข้าใจฉันผิดแล้วเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
ขอโทษนะคะนี่นายทำบ้าอะไรเนี่ยนายไม่ใช่แฟนฉันสักนิดเดียว
ฉันไม่น่าเลี้ยงนายเลยเอ๊ะนายฟังฉันก่อนสิมาทำไมตรงนี้เอ๊ะ
ก็ผมชอบคุณนะ
มีใครมาบอกชอบกันตรงนี้เจ้ากระต่ายนึกว่ามีใครที่ไหนซะอีกกลายเป็นคนแล้วเหรอเนี่ยได้ไงอะ
ฉันคงลืมบอกไปนะว่าฉันมีเจ้าของใหม่แล้วก็คือเธอยังไงล่ะเธอพอจะทำให้ฉันไม่มีหางได้ป้ากับหู
อะไรเนี่ยคนคนนั้นก็ไม่ใช่คนหรอกเหรอ
ตายคุณคงไม่รู้อะไรสินะเพราะว่าในโลกใบนี้น่ะยังมีสิ่งมหัศจรรย์ซ่อนอยู่ยังไงล่ะอย่างเช่นแบบนี้
เรื่องอะไรเนี่ย
หยุดแกล้งเธอได้แล้วเธอตกใจช็อกหนักมากแล้วตอนนี้นะช่วยบอกฉันทีว่าจะทำยังไง
ทำยังไงจะให้เธอกลายเป็นมนุษย์สมบูรณ์แบบนั้นหรอนายเองก็ต้องทำให้เธอชอบแล้วก็แต่งงานกับเธอซะเข้าใจไหม
ไปละนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ผมจะทำให้คุณชอบผมให้ได้อีสเตอร์ครับช่วยตั้งชื่อผมให้หน่อยสิผมชอบคุณจริงๆนะเจ้าของของผม
ฉันจะแต่งงานกับเขาดีไหมเนี่ย
โอ้โหดูเหมือนว่าละครยังไม่จบนะคะยังมี EP ต่อไปว่าแต่น้องๆช่วยตั้งชื่อคุณผู้ชายให้ได้ไหมคะว่าจะให้ชื่อเจ้ากระต่ายว่าอะไรดีแล้วมาลุ้นกันนะคะว่าพวกเขาจะสมหวังกันไหมพรุ่งนี้บ๊ายบาย